สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเซ็กวัยรุ่นทำหมัน วันนี้
พูดดังๆเลย
เกลียดชิบหายเลยว่ะไปเรียนแบบเขา
เอาเร็วต่อเลย
โอเค สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเซ็กวัยรุ่นทำหมันนะครับ
ช่องอะไร
ช่องเซ็กวัยรุ่นทำหมัน วันนี้เราก็มาอยู่กับ MV Agusta
เนอะ
นะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันพี่เขาพูดเป็นเอกลักษณ์กว่าเราไง
เออใช่ไม่อันนี้เราล้อพี่แซกเล่นๆนะเราจริงเราชอบเรา
เราเล่น
FC ตั้งแต่เห็นพี่เขาว่า เรา FC พี่เขาเรื่องอะไร
มีแฟนสองคน
เมียสองคนเนี่ยแหละคือที่สุดเลย
ผมนี่ชอบจัดเลย
เฮียคือแม่งแบบฝังใจกูความฝันกูคือโตขึ้นกูจะเป็นแบบพี่เขาให้ได้
ผมก็ฝันเหมือนนั้นเหมือนกัน แต่ไม่ฝัน
ไปพี่เซ็ก พูดเนอด้วย
วันนี้เราก็จะมา
เขาใส่แว่น มีมาขาย
มีมาขาย
นะ
MV Agusta ที่ถูกที่สุดในโลกเลยนะคนนี้นะก็วันนี้นะเปิดราคามาถูกที่สุดในประเทศไทย
เอาเลยพี่เซ็ก
ผมบอกเลยหาจากไหนไม่ได้ ต้องมาที่ร้านของเราที่ดีที่เดียว
ที่ไหนวะ
ที่นี่แหละก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่า
เปิดเท่าไหร่บอกก่อนอ่ะเดี๋ยวมาไล่ของแต่งแต่เปิดราคาก่อน
รา คามือหนึ่งนะตัวนี้อยู่800,000 กว่าบาท
มือสองเราขาย
900,000 ใช่ป่ะใช้ได้ป่ะอย่างเงี้ยไม่เอาเราเล่นมือเราขายแค่ 399,999 บาท ก็ 400,000 นั่นแหละ
390,000 399,000พี่แท็กมั่ว
390,000 ไม่มีขอโทษทีนะน้องพี่โมตะเบงครับ เฮ้ย เรียนแบบนี้เขาไอ้เหี้ยเฮ้ยกูโดนต่อยแน่เลย เกลียดจริงๆเลยนะ
น้ำตาไหล
ก็ดูรีวิวรอบคันนะแต่พี่
มันเป็นยังไงพี่แท็ก
ก
เอ้ยพี่เซ็ก
็คันนี้นะจะอยู่ที่ซีซี675เป็นรถสเปคสนามเลยนะ โอ้เหนื่อยชิบหาย รีวิวปกติแล้วก็รีวิวจบไปแล้วก็เป็นรถสเปคสนามเลยนะตัวนี้ ไงต่อวะเนี่ย
จากประเทศอะไรพี่
ไม่รู้เหมือนกันประเทศอะไรรถจากประเทศอะไร
อิตาลีไง
อ๋อลืมนี้รถจากประเทศอิตาลีเลยนะ MV Agusta แล้วจะพูดยังไงต่อดีวะ
แต่พี่ไม่ทำการบ้านมาเลยอะ
โอ้พี่เอาแต่นอนพี่ไม่ทำกินแบบช่องนั้น <laughs> พี่นอนอย่างเดียวเลย
พี่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ใช่เลยพี่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแล้วอยากซื้อก็ไปซื้อกับพี่เขาก็ดีกว่าล่ะ
อันนี้เราขายคันเดียวเราไม่ใช่เขาต้องขายรถ
ใช่ว่าเรา
เราแค่มาแบบไอ้บอสมันจะขายก็เลยมาทำคลิปถ่ายเล่นๆนะพี่เทคเนาะ
ใช่แล้วนะน้องกิม
มีของแต่งอะไรมั่งพี่
ก็เริ่มจากอะไรก็ไม่รู้ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ศึกษาเลยอยู่ๆก็ขายเลยถ่ายเลยผมไม่ได้ตั้งตัวก็เริ่มจากอะไรดีวะเนี่ยเริ่มจากจิวก่อนเลย
อ่ะ
จุดหน้านี่300,000 กว่าบาท
แพงไหมพี่
ไอ้ที่ไม่มีสาระเลยว่ะ
เฮ้ยเราขายตามสไตล์เราดิ
ก็ ชิวของกูอีก
อ่ะคุยของมาเล่นอะไรพี่
ถามอย่างนี้พี่ก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> ที่คุณถามที่ผมรู้ดิแล้วก็มี
ผมก็ไม่รู้นะเป็นชิวแต่งผู้อีกอ่ะ
ใช่ชิวแต่งผู้อีกก็น็อตหายหนึ่งตัวตรงนี้ก็ไปใส่เพิ่มเอาเองไม่กี่บาท
ขายไม่ออกแล้วเลย
ก็
มีน็อตให้แต่ไม่ได้ใส่
เดี๋ยวมีน็อตให้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เพราะว่าขี้เกียจแล้วก็เริ่มจากชุดหน้าก่อนลงไปที่บังโคลนคาร์บอน
อ่ะ โอ้บางคนคาร์บอน
โอ้โห เงาแวบเงากีบไปเลยน้องๆครับ ไอ้เหี้ยทรมานจิตใจใช่ไหมเวลาขายแล้วมันพูดไม่ฟรีอ่ะมันไม่ฟรีสไตล์
นี่แหละมันคือการกดดันตัวเองว่าเราต้องก้าวข้ามขีดจำกัดเว้ย
เป็นพี่แซกก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยอยู่แบบนี้ก็ดีนะมาต่อ
ชุดล่าง
จุดล่างก็ปั๊มของแบมโบ
โอ้โห
นี่มาจากประเทศอิตาลี ดูรอยขันยังอยู่รอยมาร์กยังอยู่ไม่เคยขันเพราะว่ารูดไปแล้วขันไม่ออก
ไม่ออกขายไม่ออกอย่างเงี้ย
ขายไม่ออกเฮ้ย ล้อเล่นล้อเล่นตัวนี้ให้จานในนี่มาด้วย
จ้าละ
ซีมิป่ะเขาเรียกว่าซีมิป่ะอย่างนี้เป็นซีมิไดมันก็จะสามารถที่จะดิ้นได้นิดหน่อย
น่าจะเซมิ ใช่ เพื่ออะไรพี่
เพื่อให้เลียเบรกในโค้งได้
โอ้โหพี่รู้จริงว่ะ
แบบกดพึบพับเรียบร้อยแฟริ่งครับ
พี่คนที่ไหนเนี่ยพูดเหนือเนี่ย
นครสวรรค์ ไอ้เหี้ยคุณจะโยนก็โยนมาพี่แซกตั้งตัวไม่ทัน
สเปซสปะผมคนชงคุณคนกิน
ไป ใช่ไงแล้วโยนมาแต่ละทีสเปะสปะยึกไม่ทันสมองไม่สั่งการ
ต่อพี่ต่อ
ต่อไปก็เริ่ม
นี่จะขายได้ไหมเนี่ย
ก็ยากหน่อยนะที่ดูจากทรงแล้วนะก็ไป
ต่อไปเริ่มที่อะไร
ต่อไปก็เริ่มที่การขัดนะการเบรกการขัดนี่อันนี้ไม่รู้ว่าของอ๋อเห็นแล้วโลโก้เล็กๆของลิโซมา ไปซื้อใส่เองนะ
อืมของแพงด้วย
ไปซื้อใส่เองนี่หลายหมื่นเลยนะตัวนี้นะซ้ายขวานะคู่หนึ่งโอ้เหนื่อยเหนื่อยจริงๆแล้วก็มีตัวนี้นะจะเป็นตัวปรับหัวโช้คของไลเทคนะน้องๆนะนี่นะซื้อเองนะแพงอีกเช่นเคยพี่ก็ไม่รู้ราคาพี่ว่าแพงไว้ก่อน
อ๋อ อ่า
<laughs> แล้วก็กระปุกลิโซมาเหมือนนี่ชุดแต่งลิโซมา
โอ้โหลิโซมาทั้งคันอะ
ใช่แล้ว
นี่ของแต่งรวมๆนี่แค่ชุดหน้าก็เป็นหลายหมื่นแล้วนะพี่นะ
หลายหมื่นแล้วนี่ยังไม่รวมกันสะบัดของมาติด
นะ โอ้โห
เขาบอกว่าแข็งแกร่ง
แล้วถ้ามาแล้วมันไม่ติดอะ
นั่นไงเล่นอย่างนี้แล้วพี่แซกทำไม่ทันพี่แซกปรับตัวไม่ทัน
มาแล้วไม่ติดมันก็ไม่มีอะพี่
อ๋อใช่ครับมันก็จะเป็นมาเฉยๆไม่มีติด เหนื่อยใจชิบหายรีวิวธรรมดากูก็ลำบากอยู่แล้วไม่ได้ศึกษารถไปเลยเนี่ยอยู่ๆนึกมาเรียกให้กูมาขายก็มาขายเลยก็แล้วก็มี กันรอยฝาถัง
อืม
เป็นลายคาร์บอนนะตัวนี้นะแล้วก็นี่ครอบข้างถังเป็นคาร์บอน
เขาเรียกกาดข้างถัง
กาดข้างถัง
กาด นั่นแหละ
กาดข้างถังนั่นแหละ
เป็นคาร์บอนเหมือนกัน
ใช่เป็นคาร์บอนเหมือนกัน
เดี๋ยวจะบอกว่าโดยรวมรถคันนี้แต่งไปเท่าไหร่แล้วจะคุ้มหรือเปล่านะพี่แจ็คนะ
เยอะมากเลยนะน้องแล้วก็มีตรงนี้ด้วย
เยอะเยอะ มึงอะเยอะ มี
กันรอยหัวเข็มขัดกันรอยถัง นะแล้วก็ครอบโครงคาร์บอน
โอ้โหคาร์บอนเต็มลำพี่
นี่เลยที่พิเศษกว่าตัวอื่นที่วางขายในเริ่มเป็นฝรั่งแล้วไอ้เฮียเริ่มพูดสำเนียงออกฝรั่งแล้วชิบหายเริ่มไม่ใช่พี่แซกนะ
พี่พูดไป
อะไรวะต่อ <laughs> ลืมแล้วก็จะมีเป็นนี่ไงรถรุ่นอื่นที่วางขายจะไม่มีตัวนี้
มันคืออะไรอ่ะ
อุดกระจกเอ้ยไม่ใช่อุดเฟรม
แล้วมันพิเศษยังไงพี่
พี่เห็นร้านอื่นไม่ค่อยมีตัวนี้เท่าไหร่ก็เลยคิดว่ามันพิเศษ <laughs> พี่เห็นมีแค่คันนี้คันเดียว
อ๋อ โอเคพี่
ใช่แล้วก็มีนี่ กาดเครื่อง
กากเครื่องของอะไรพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
CNC Racing
นั่นน่ะใช่เลย
โอ้โหของแพงทั้งคันคือใส่ของแท้ทั้งคันเลยเนี่ย
ใช่แล้วเกียร์โยง
เกียร์ยงอะไรพี่โอ้โหไลเทค
ไหลเทค นั่นไง หาซื้อที่ไหนไม่ได้
เอาแล้วเขาไปซื้อมาจากไหนอะ
พี่บอก พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็ท่อ
โอ้โหอันนี้ตัวเด็ดเลย
ตัวเด็ดนี่คือท่อเลย QD ใช่ป่ะ QC
QD
QD
QD ถูกแล้วพี่ท่อ QD
ศึกษามา ท่อ QD
ตัวนี้จะเป็นรถกี่สูบพี่
3สูบเรียง
อ๋อ
นั่นนี่
มันคล้ายๆแบบ MT-09 ป่ะ
คล้ายๆเสียงจะคล้ายๆกันแต่ว่ารอบลากได้มากกว่า
รอบ
ลากไปเลย
ได้เท่าไหร่พี่
30,000 กว่ารอบ
อะไรพี่
เอาเยอะไปเลย
มอเตอร์จีพีป่ะเนี่ย
ขอโทษทีพี่ไม่ได้ศึกษามา
โอ้โห
ก็ได้ประมาณ 18,000 17,000 เท่าพวก R6 ไปเลย
ใช่ก็อยู่ในคลาสเดียวกับ R6
ถูกต้องใช่แล้ว
ZX6 แรงเท่าๆกันพอๆกันแต่ว่าอันนี้ได้ความหรูหรา
ใช่แล้วตอนนี้ ใช่
รถ อะไรนะศิลปะติดล้อ
ศิลปะ ใช่เขาเรียกว่ารถศิลปะโอ้พี่แซคเริ่มเหนื่อยแล้วให้พี่พูดธรรมดาไม่ได้เลย
ผมชอบพี่อย่างเงี้ย
โอ้ พี่เหนื่อยแล้วเนี่ย ก็โอ้เหนื่อยจริงๆนะ
เดี๋ยวเราค่อยมาฟังเสียงเดี๋ยวไล่ให้หมดก่อน
เดี๋ยวค่อยฟังเสียง
มีอะไร
ถ่ายสั้นพับได้
โอ้โหเนี่ย
นี่พับไปแล้ว
ดู
นี่พับไปแล้ว
เลขทะเบียนอันนี้ยกล้อมาป่ะพี่
ไม่ใช่ยกล้อ เมียซ้อนตัวเมียหนักไปหน่อยพี่แซคขี่ลุยแล้ว
อ๋อเมียสองคน
ใช่ ไปพัดพิงเขาอีกแล้ว
พี่นั่นแหละ
อ๋อสับอีกตัวที่เองใช่เมียพี่ซ้อนสองคนแล้วทีนี้
ทะเบียนสวย77
ใช่มันก็โดนกันร้อนนิดหน่อยไม่เป็นไรซ่อมได้ตีออกมานี่บางโคนขาบอล
โอ้โห คาร์บอนทั้งคัน
รู้สึกว่าจะเป็นของยี่ห้อคาร์บอนนี้ ทุกชิ้นเลยนะ
C2R
ใช่มันของ
เคยได้ยินไหม
ไม่เคยได้ยินพี่แซกก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกัน
ของดีมันเป็นของดีที่สุดในอิตาลีเขาบอกว่างั้นอันนี้ผมก็มั่ว
แล้วก็มีโช้คหลังอันนี้น่าจะเป็นโช้คเดิมแต่ว่าหล่อมาอยู่แล้ว
โชคหลัง ฟาส
โช้คเดียวกับอภิเลียพี่เลย
ไม่ซื้อละเป็นกูกูไม่ซื้อละ
ดีไม่ต้องได้ค่าคอม นี่ถ้าไม่ได้ค่าคอมกูไม่ทำนะ
ได้เหรอ
กูโดนเขาต่อยด้วยมั้งเนี่ยโดนพี่แซกต่อยด้วย
มึงได้ค่าคอมเหรอ
เผื่อเขาให้ใจเขาดีเขาเป็นเสียแล้วก็ยางนะนี่ขาดไม่ได้
อันนี้ตัวนี้พูดมา
คอนติเนนทัลก็ใจดีเหมือนกันนะเนี่ยนี่ สนับสนุนเราทุกคลิป
สุดยอด
ไม่เปลี่ยนไม่ได้
ถ้าไปใช้ยี่ห้ออื่น
ก็ใช้ได้แต่ไม่ดีเท่าคอนติ
โอเคโอเคโอเค
ไปได้ยังไหลไปได้อยู่พี่แซค
โอเค ได้อยู่ได้อยู่
น่าจะรู้สึกจะมี ไฟท้ายแต่งวะ
ไฟท้ายแต่ง
นะไฟเลี้ยวในตัว
ใช่
ไม่ต้องไปติด
ข้างนี้มี นี่ shifter
ของยี่ห้ออะไรอันนี้
ไม่อันนี้ติดจากศูนย์ครับพี่
แล้วจะพูดทำไมถ้ามันติดมาจากศูนย์พี่แซคก็เลยเลี้ยวเลยทีนี้
ผมแค่บอกว่ามันมีมาให้พี่อย่าเพิ่งโวยวายดิ
ผมก็คิด พี่ก็คิดว่าของแต่งน้องขิมโอ้น้องขิมพูดมาแต่พี่เลี้ยวไม่ทัน
พี่อย่าเพิ่งโวยวายโอ้โห
นี่ บังโซ่
โอ้โห
ตอนนี้ไม่ต้องใส่ครอบใช่ไอ้อย่างนี้ดีหน่อยนะเวลาโซ่เราเลอะนะเราเห็นเลยว่ามันดำมันยังไง
ครอบสเตอร์หน้า ใช่เพราะว่ามันมีรูมาให้ใช่ป่ะ
มันมีรูมาให้นะ อย่างเป็นปกติมันจะเป็นปิดตันๆนะจะไม่ค่อยเห็น
แล้วก็มีนี่กันล้ม
ของ R&G ยี่ห้อแบรนด์ดังระดับโลก
สุดยอดพี่
ใส่ปุ๊บล้มปั๊บ แองเครื่องกระจาย <laughs> พี่ขอโทษ
รถคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุไหมพี่
ไม่เคยเกิด ไม่เคยเกิดเลยสักครั้ง
แล้วเกิดกี่ครั้ง
เกิดไม่เคยเกิด
อ๋อโอเครถ
อุบัติเหตุไม่มี
ไม่เคยล้ม
ใช่
ไม่เคยกิ้งไม่เคยคว่ำ
ไม่เคยใช่
แล้วชน
เคย <laughs> ละเล่นละเล่นไม่มี
ไม่มีไอ้ยายอะไรนะที่ไม่ได้ชนแล้วคันนี้
อันนี้ไม่ได้ชนยายแต่ชนตามา ก็เป็นผัวของยายนั่นแหละ
ครบ ทางครอบครัวแล้วมั้งนะ
จุงมือกันข้ามถนนจะชนยายไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนเป็นชนยายเอ้ยจะชนยายไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนเป็นชนตา
ไม่ออกแล้ว
เอา ใช่
ขายไม่ออกแล้วคันนี้ไม่เคยมี
แล้วก็ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุไม่เคยชนไม่เคย
ใช่ ใช่
ล้มแปะยังไม่เคยเอาง่ายๆเจ้าของดูแลดีมาก
ใช่ ใช่
แล้วทั้งหมดที่แต่งมา ประมาณค่าของแต่งอย่างเดียวนะประมาณ 3-4 แสน
ใช่
ใช่เพราะแค่ท่อนี้ก็เป็นแสนแล้วนะ
นี่ยังไม่ได้รีวิววันนี้เลยปักไอเนี่ยของผู้อีกเหรอ
QD อ้าวพี่แท็กไปไหนแล้วอ่ะ
อ๋อพี่แซกไปเข้าห้องน้ำมาแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นี้ให้น้องพีมาขายแทนอ๋อน้องพีก็พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่า
เดี๋ยวลองเปิดดูฮะรถคันนี้วิ่งมา
300
300
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่แซกผิดพลาดนิดหน่อย
19,000
19,019 ก็ตี 39,000 19,000เป๊ะๆอาจจะมีบวกลบนิดหน่อย
19,000 เป๊ะๆซึ่ง ดูแลดีมากตลอดการขี่
ล้างทุกวันเพราะว่าเป็นรถของเจ้าของร้านล้างรถนะ
ใช่ล้างทุกวัน รถคือแบบดูแลดีจอด คือเอาง่ายๆอ่ะมีโรงจอดรถสำหรับมอเตอร์ไซค์อ่ะคันนี้ที่อยู่อ่ะ
ไปอยู่ที่โรงจอด
อยู่โรงจอดเช่าโรงจอดให้รถอยู่อ่ะคิดดูดิ
ให้ยุงขี่ให้ยุงกับจิ้งจกขี่ รวยจัด
เจ้าของเหลือไอ้บอส
พี่แซคเริ่มเหนื่อยแล้วนี่เจ็บคอหอยแล้วเนี่ย
ก็เปิดเท่าไหร่นะพี่ย้ำอีกทีนี้
390,000ใช่แล้ว
399,000 ลองต่อกันมาได้
ถ้าต่อแล้วก็ลดเหลือ380,000 บาทลดแค่10,000เดียวพอ
คือถ้าเกิดแบบ
ไม่ใช่มือนี้
เจ้าของบอกว่าตั้งไว้ 390,000 ถ้าต่อเหลือสัก 150,000 ก็ขาย
นั้นก็ตั้งแค่150,000พอไม่ต้องตั้ง300,000นั้นจะได้ขายง่ายกว่า
ก็ 390,000 คือถูกมากนะสำหรับรถที่เขาเรียกว่าศิลปะติดล้อ
ถูกมาก โอ้ในไทยนี่แทบหายากมากอ่ะเดี๋ยวพี่แซกไปพักก่อนพี่แซกเริ่มเจ็บคอแล้ว
พี่แจ๊คกลับบ้านแล้ว
กลับไปแล้วพี่
คือในไทยหายาก
ใช่
และคือเอาง่ายๆ R6 ZX6 พวกเนี้ย
มันเป็นรถในคลาสเดียวกัน
มันเป็นรถในคลาสเดียวกันแต่ไอ้พวกนั้นคือเต็มถนน
ใช่
ถูกปะล่ะเราเห็นบ่อยแต่ไอเนี้ย
ใช่ อันนี้มันจะเป็น
ชาติหนึ่งคุณไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าบนท้องถนนเนี่ย
คลาสเดียวกับไทอัมป่ะเดโทนามันจะเป็นรถที่ใกล้ๆเคียงกัน
มันก็คลาสเดียวกันหมดแหละ segment เดียวกัน 600 cc
แต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นไง
แต่มันไม่ค่อยเห็นเลยเพราะว่ามัน
พอพี่แซกไปแล้วพูดลื่นเลยไม่ค่อยเจ็บคอเท่าไหร่
เพราะราคามือหนึ่งมันแพงแบบบัดซบมากล้านนึงอะตีว่า900,000อะที่ดู
ใช่ใช่ นี่มัน 900,000ไม่ใช่800,000ด้วย
ราคามือหนึ่งมันประมาณ 900,000 นะฮะแล้วบวกของแต่งอีกประมาณ 3-4 แสนแต่เอามาขายในราคา โอ้โหถูกเหลือเชื่อ
390,000 ลากรอบมันจัดอะคันนี้
รอบนี้ให้เล่นแบบเยอะมากแล้วก็แรงด้วยนะ
ลาก แรง
บิดลอยไม่ใช่ว่าไม่แรงนะสามสูบแม่งแรงจัดเลย
ใช่ แต่ว่าที่ไม่ค่อยชอบคือคลัตช์มันแข็งไปหน่อย แต่เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ใช่
ใช่คลัตช์มันแข็งไปหน่อย
คือมันแข็งเพราะว่า
ไม่มันแข็งเพราะว่าก้าน
ใช่เพราะก้านมันปรับก้านได้เวลาขี่อ่ะ
ผมว่ามันเป็นก้าน ของ Rizoma ใช่ก้านของ Rizoma มันดูหนาๆหน่อยถ้าเราไปเปลี่ยนใส่พวก Brembo นั่น
ก็แล้วอีกอย่างไม่มี600ตัวไหนเป็น Pro Arm
ถูกต้องอันนี้เป็น Pro Arm ใช่
ยกเว้นตัวนี้คิดดู
เป็น Pro Arm นะครับ
ได้ Pro Arm อ่ะ
นี่ได้ชุด hub ด้วย
ได้ครับใช่มันใส่ hub แต่งมาด้วยดูฮะ
hub แต่งด้วย
hub แต่งด้วยคือ
ใช่
ราคาเนี้ย
ไม่มีนี่คาร์บอนด้วยนี่นะกันโซ่
ถูกกว่า R6 มือสองอ่ะใช่ไหม
มันเป็น
ใช่ปะ
ถ้าเทียบกับ R6 อันนี้มันก็เป็นรถอีกแบบนึงเลยนะมันเป็นถ้ามัน segment เดียวกันแต่การมองอ่ะมันมอง
มันก็ segment เดียวกันแหละ อันนี้มันคือศิลปะเลย
อันนี้มันคือศิลปะเลย
อันนี้มันคือรถแบบดูหน้ามัน
คือศิลปะเลย
ศิลปะติดล้อเอาง่ายๆอ่ะ MV Agusta
ใช่
ก็ใครอยากได้ก็ลองทักมาดูวันนี้ก็ลองลงขายเล่นๆนะ
ใช่ ใช่
สาระไม่มีขายได้ไม่ได้ก็ไม่ใช่รถกูนี่
ก็ใช่ ก็ใช่
ตังค์เขาไม่ให้สักบาทคิดดูเจ้าของอ่ะ
ใช่
เนี่ยแล้วเสียเวลามาทำให้มันเนี่ย
ใช่
เจ็บคอไหม
ใช่พี่เดี๋ยวพี่แซกกระทืบกูอีกเนี่ยกูเจ็บตัวฟรีด้วยเนี่ย
ก็วันนี้ก็ลองทักมาดูเดี๋ยว Facebook ผมอยู่ด้านล่างทักเฟซผมมาได้แล้วก็ใครอยากมีบิ๊กไบค์อะไรเอามาขายผมว่าลองเสนอมานะตอนนี้รับหมดอะเพราะว่า เราไม่ได้รับมาขายหรอกเรารับมาเล่น
ใช่
นะ
เอามันอยากขี่หลายๆรุ่น
แล้วก็ ต้องพูดถึงพี่แซคตัวจริง
ก็ขอโทษพี่แซคด้วยนะครับถ้าผมล่วงเกินไป
ผม FC
ผม FC พี่จริงๆ
พวกผมเป็น FC พี่จริงๆจริงๆ
คือผมชอบพี่มากพี่ขายรถเก่งมากผมยอมรับเลย
แต่สิ่งที่ชอบมากกว่าในตัวพี่แซคคือ
ไอดอลเลยครับสองแฟนเนี่ยครับ
เมียสองนี่คือที่สุดเลยอะ
<laughs> ผมนี่แบบไม่ได้เลย
ชีวิตนี้ต้องเป็นแบบพี่เขาให้ได้สักวันหนึ่งเราจะเป็นแบบพี่เขาให้ได้
เนี่ย ใช่ ใช่
ไม่ใช่เรื่องเงินทองไม่ใช่เรื่องอะไร มันคือเรื่องเมีย ที่ต้องมีสองคน พี่จำผมไว้เลยถ้าพี่ดูคลิปนี้ผมจะเป็นแบบพี่ให้ได้
ไอดอลเลยครับ
งั้นวันนี้ก็ไปแล้วใครอยากได้ก็39ทักมา
โอเค
โอเคงั้นวันนี้
ก็ ขอบคุณนะน้องๆเดี๋ยวพี่ไปขายรถต่อสนใจขับมาได้
พอแล้วคันนี้คันสุดท้าย
ถูกที่สุดในไทย
ถูกในโลก
ในโลกใช่
ในโลกเลยพี่
โอ้เจ็บคอแล้วเดี๋ยวพี่แซกต้องไปแล้ว
งั้นผมไปแล้ว
ใช่ bye bye
วันนี้พี่แซกกับผมพี่เซ็ก
พี่เซกขอลาก่อนวัยรุ่นทำมัน ถ้าจะซื้อรถทักมาได้
<laughs> ไปแล้วพี่
bye bye
บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะโดนกระทืบแล้วเนี่ย